กรอบพร้อมเลนส์โปรเกรสซีฟ 9,900 บาท เป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้าทุก SET ตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร เลนส์โปรเกรสซีฟจับคู่กับกรอบแว่นแบรนด์เนม จัดให้แล้วในราคาพิเศษ เริ่มต้น 9,900 บาท มีให้เลือกหลาย SET หลายราคา ไปดูกันเลย เลนส์โปรเกรสซีฟเซตที่ 1 กรอบ Rayban จับคู่กับเลนส์ Hoya รุ่นเริ่มต้น 1.50 Amplitude Plus Full Control ราคา 9,900 บาท เซตที่ 2 กรอบ Bolon จับคู่กับเลนส์ Essilor รุ่นเริ่มต้น 1.50 Essential Active Plus Blue UV Capture ราคา 9,900 บาท เซตที่ 3 กรอบแว่น Vogue จับคู่กับเลนส์ Hoya สเปคดีกว่ารุ่นเริ่มต้น ปรับตัวง่ายขึ้น มุมมองกว้างขึ้น 1.50 Dynamic Summit Full Control Sensity ราคา 16,900 บาท เซตที่ 4 กรอบ Oakley จับคู่กับเลนส์ Zeiss รุ่นเริ่มต้น เป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสี 1.50 Light D Blue Protect Photo Fusion X ราคา 19,900 บาท เซตที่ 5 กรอบ Silhouette จับคู่กับเลนส์ Zeiss รุ่นเริ่มต้น 1.60 Light D Blue Guard เป็นเลนส์ย่อบางเหมาะกับคนที่มีค่าสายตาสั้นเยอะ เซตนี้รับรองได้เลยว่ากรอบแว่นเบามาก ราคา 24,900 บาท เซตที่ 6 กรอบ IC Berlin จับคู่กับเลนส์ Zeiss รุ่นเริ่มต้น เป็นเลนส์ย่อบาง 1.60 Light D Blue Guard ราคา 29,900 บาท เซตที่ 7 กรอบ Rayban หรือ Vogue จับคู่กับเลนส์ Hoya รุ่นพรีเมียม เลนส์รุ่นนี้ดีมาก ปรับตัวง่าย มุมมองกว้างมาก ปัญหาไหนก็เอาอยู่ 1.60 Lifestyle 4 Full Control Sensity เป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสี ราคา 39,900 บาท เซตที่ 8 กรอบ Rodenstock คู่กับเลนส์ Rodenstock รุ่นพรีเมียม 1.60 Impression Big Norm Auto CM3 เป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสี ราคา 61,500 บาท เซตที่ 9 กรอบ IC Berlin จับคู่กับเลนส์ Essilor รุ่นพรีเมียม 1.60 Varilux XR Series Blue UV Capture Transition Gen 8 เป็นเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสี ราคา 61,500 บาท ทุกเซตเป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้า และฟรีตรวจวัดสายตาโดยนักทัศนมาตร กรอบแว่นรับประกัน 12-24 เดือนแล้วแต่ยี่ห้อแบรนด์ เลนส์รับประกัน 12-18 เดือนแล้วแต่ยี่ห้อแบรนด์ สนใจเซตไหน หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือเข้ามาลองกรอบแว่นของจริง ได้ทุกสาขาที่ใกล้บ้านคุณ เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 2 ทุ่ม